สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับรอบรู้ข่าวเงินเกษตรกรบัตรคนจนอัปเดตข้อมูลข่าวสารครับสำหรับวันนี้วันที่ 27 ธันวาคม 2565 สำหรับคลิปนี้นะครับแอดมินมาเคลียร์เกี่ยวกับเรื่องของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนหลายท่านสอบถามแล้วก็ยังงงนะครับกับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่มีการใช้จ่ายอยู่ตอนนี้นะครับซึ่งในส่วนของผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรายเก่าย้ำว่ารายเก่านะครับหลายท่านสอบถามมาว่า ได้ยินข่าวว่ากระทรวงการคลัง จะทำการคัดกรองคุณสมบัติผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ลงทะเบียนรอบใหม่ในเดือนมกราคม 66 ทำให้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐใบเก่าหมดอายุการใช้งานแล้วจริงหรือไม่นะครับซึ่งหลายท่านก็สอบถามมาแอดมินขอชี้แจงแบบนี้นะครับสำหรับในส่วนของกระทรวงการคลังคัดกรองประกาศผลผู้ที่ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรอบใหม่ปี 2565 แล้วก็ข้ามไปปี 66 ในเรื่องของการประกาศผลจริงนะครับในช่วงของเดือนมกราคม 66 ประกาศผลจริงนะครับแต่ทีนี้นะครับสำหรับในส่วนของการประกาศผลนั้นนะครับก็จะประกาศเกี่ยวกับเรื่องของผู้ที่ผ่านคุณสมบัติคัดกรองแล้วก็นำไปสู่กระบวนการยืนยันตัวตนแล้วก็รับการใช้สิทธิ์บัตรคนจนรายใหม่นะครับซึ่งในส่วนของเดือนมกราคม 2566 ย้ำว่ากระทรวงการคลังยังไม่มีการประกาศเกี่ยวกับเรื่องของบัตรคนจนหมดอายุนะครับเพราะฉะนั้นบัตรคนจนรายเก่ายังใช้สิทธิ์ได้อยู่สำหรับเดือนมกราคม 66 นะครับคุณผู้ชม สำหรับในเดือนมกราคม 66 นะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนรายเก่านะครับที่ถืออยู่ตอนนี้ประมาณ 13-14 ล้านคนเนี่ยนะครับสามารถใช้สิทธิ์เดิมได้อยู่ปกตินะครับซึ่งประกอบด้วยวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคทุกวันที่1นะครับวันที่1มกราคม 66 ก็ยังใช้ได้นะครับแล้วก็เงินค่ารถไฟฟ้าสาธารณะฟรี500 บาทต่อเดือนแล้วก็เงินค่าน้ำค่าไฟฟรีวันที่18นะครับแล้วก็วันที่22เงิน ผู้พิการที่มีบัตรคนจนก็ยังโอนเข้าปกตินะครับเป็นสิทธิปกติที่ใช้งานได้อยู่ตอนนี้ในเดือนมกราคมปี 2566 ก็ยังใช้ได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นนะครับผู้ที่ถือบัตรคนจนรายเก่าเดือนมกราคม 66 ยังใช้บัตรได้อยู่ยังไม่มีการหมดอายุแต่อย่างใดเพราะว่ากระทรวงการคลังยังไม่มีการประกาศหมดอายุสำหรับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรายเก่านะครับย้ำว่ายังใช้งานได้อยู่ สำหรับในส่วนของข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการประกาศผลการคัดกรองบัตรคนจนรายใหม่เดือนมกราคม 66 นั้นเป็นเรื่องจริงนะครับกระทรวงการคลังดำเนินการคัดกรองประกาศผลแน่นอนนะครับแต่ว่าเขาน่าจะไม่สามารถที่จะดำเนินการ ทำสิทธิ์เกี่ยวกับเรื่องของบัตรคนจนรายใหม่เนี่ยใช้ได้ทันขนาดนั้นนะครับเพราะฉะนั้นน่าจะเป็นช่วงของเดือน กุมภาพันธ์หรือมีนาคมไปนะครับเพราะฉะนั้นบัตรคนจนรายเก่าก็ยังใช้ได้ปกติอยู่ตอนนี้เพราะว่ากระทรวงการคลังยังไม่มีการตัดสิทธิ์หรือว่าให้หมดอายุแต่อย่างใดนะครับทั้งนี้รอประกาศความชัดเจนจากกระทรวงการคลังว่าจะดำเนินการให้ผู้ที่ถือบัตรคนจนรายเก่าหมดอายุเมื่อไหร่แล้วก็เปิดใช้บัตรคนจนรายใหม่ได้เมื่อไหร่แต่ทั้งนี้นะครับบัตรคนจนรายใหม่นั้นจะคัดกรองนะครับแล้วก็ประกาศผลในช่วงของเดือนมกราคม66แล้วก็น่าจะดำเนินการใช้ได้จริงเนี่ยนะครับยืนยันตัวตนใช้ได้เนี่ยน่าจะประมาณเดือนกุมภาพันธ์หรือมีนาคม66เดี๋ยวรอติดตามข้อมูลความคืบหน้าจากกระทรวงการคลังอีกครั้งครับสำหรับเนื้อหาข่าวสารนี้ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารสวัสดีครับ